ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิตเพจผู้แปลพิฟฟอรี่ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ตอนที่ห้าสิบหก เออ มีธุระอะไรอีกหรอ ก้มหัวมาหน่อย เฮ้ย นี่มันหมายความว่าไงกัน หรือฟู่ซื่อหานจะ แต่ฉันยังไม่ได้เตรียมใจเลยนะ หืม ผ่านไปตั้งนานแล้ว แต่ทำไมไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย เธอกินข้าวเสร็จแล้ว ไม่ได้เช็ดปากหรือไง อ๋อ ที่แท้เขาก็แค่หยิบเศษอาหารที่ติดปากออกให้เอง เฮ้ย ยังดีนะที่ไม่ใช่จูบ แต่ทำไมในใจฉัน ถึงรู้สึกผิดหวังแบบนี้ล่ะ ตอนเย็นตระกูลเยี่ย กลับมาแล้วค่ะ ไปบ้านฟู่ซื่อหานมาทีไร ต้องตื่นเต้นทุกที กลัวว่าเขาจะเอาชีวิตน้อยๆของฉันไป พี่กลับมาสักที หนูรอพี่มาทั้งวันแน่ ขอโทษนะ ซื่อชิง ที่พี่ไม่ได้อยู่กินข้าวด้วยนะ เอ๊ะ มีอะไรหรอ พี่สาว บนตัวของพี่มีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของผู้ชายอยู่ด้วย พี่รู้ไหม เอ๊ะ กลิ่นน้ำหอม หรือว่าจะเป็น พี่บอกหนูมานะ ว่าพี่ไปติวกับผู้ชายหรือผู้หญิง เออ อย่าคิดไปเรื่อยสิ พวกเราติวกันเป็นกลุ่มน่ะ มีทั้งชายและหญิง คงจะเผลอไปโดนมาละมั้ง หนูไม่เชื่อ หนูจะลงโทษพี่ ที่พี่ไม่พูดความจริง โดยบทลงโทษก็คือ คืนนี้พี่ต้องไปช้อปปิ้งกับหนู <laughs> เด็กคนนี้นี่มีจมูกสุนัขหรือไง แต่ถ้าบอกว่าติวเดี่ยวกับฟู่ซื่อหาน ได้บ้ากันหมดแน่ อย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่า ตอนกลางคืน ห้างสรรพสินค้า ที่นี่แหละ ปกติเห็นพี่ยุ่งตลอดเลย วันนี้ก็มาสนุกให้เต็มที่กันเถอะ ซื่อชิง ขอบคุณเธอมากนะ มีน้องสาวแบบเธอ ฉันดีใจมากเลย เอาอย่างนี้นะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอเรียกฉันว่าเซียงเซียงนะ เคค่ะ เซียงเซียง ห้างนี้มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก ยังมีเวลาอีกเยอะ เราไปเดินดูของกันเถอะ สองชั่วโมงต่อมา ลุงหลีคะ รบกวนเอาของพวกนี้ไปไว้ในรถหน่อยค่ะ โอ้สวรรค์ นิสัยผลาญเงินของเด็กคนนี้ ช่างน่ากลัวจริงๆ เซียงเซียง ทำไมเธอไม่ซื้ออะไรบ้างล่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นร้านกำไลสวยๆร้านหนึ่ง ไป ไปดูกันเถอะ เฮ้ย ถือซะว่าได้ปล่อยวางซื้อของให้ตัวเองนิดๆหน่อยๆละกัน จะได้อารมณ์ดี ฟึบ ว้าว เซียงเซียง กำไลข้อมืออันนั้นสวยมากเลยอะ เหมาะกับเธอมากๆ เอ๊ะ สีม่วง ฉันจำได้ว่า ครั้งแรกที่เจอกับฟู่ซื่อหาน แหวนที่นิ้วของเขาจะเป็นสีม่วงเหมือนกัน ตอนที่ห้าสิบเจ็ด คุณผู้หญิง สายตาหลักแหลมจริงๆ กำไลนี้เป็นกำไลที่บริษัทของเราเพิ่งออกแบบค่ะ และแต่ละรุ่นก็จะมีแค่อันเดียวด้วยนะคะ เออ งั้นเอาอันนี้ค่ะ เออ คุณคะ ช่วยเอากำไลนี้ออกมาให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคะ เอ๊ะ อินเซียงเซียง เอ๊ะ ช่วงนี้หวินอี้หมิงคงอยู่แต่กับคนแม่ คงไม่ค่อยสนใจคนลูก ถ้าจะมาเจอเธอในที่แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็ ซินเทียนเป็นไง เธอสนใจชิ้นไหนเหรอ พี่หลินเจ๋อ ฮะ ฉันเดาไม่ผิดจริงๆด้วย ที่แท้ก็เป็นคู่ชู้เฮงซวยนี่เอง ว้าย ตายแล้ว นี่ฉันดูผิดไปหรือเปล่า เซียงเซียง พวกเขาไม่ใช่ชายโฉดหญิงชั่วที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรอกหรอ คนหนึ่ง ก็ชายที่หนีงานมั่น อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกสาวนอกสมรสที่พ่อเธอแอบเลี้ยงเอาไว้ไม่ใช่หรอ เยี่ยม ฟังแล้วลื่นหูจริงๆ ซื่อชิง พูดได้ก็พูดเยอะๆนะ เธอเป็นใครเนี่ย นั่นเป็นเรื่องที่พวกเขาแต่งขึ้นมาทั้งนั้น อย่าให้ฉันต้องฟ้องร้องเธอ ข้อหาหมิ่นประมาทนะ ไม่เป็นไรค่ะพี่อาเจ๋อ หนูรู้ว่าพี่เขายังโกรธหนูอยู่ ไม่ว่าหนูจะทำอะไร พวกเขาก็ไม่พอใจทั้งนั้นแหละ พี่ทำเพื่อหนูมามากพอแล้ว แค่นี้ซินเทียนก็ดีใจแล้วค่ะ ซินเทียน เพราะเธอจิตใจดีเกินไป เธอเลยถูกพวกเขารังแก น้อย หลักฐานตอนงานมั่นฉันดูไปหลายรอบแล้วนะยะ หลักฐานแน่นสักขนาดนี้ ยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำอีกหรอ ชิ ยิ่งคิดก็ยิ่งขึ้น เซียงเซียง เธอรีบมา เออ ขอโทษนะคะ ขอดูกำไลหน่อยค่ะ เอ๊ะ นี่คือออร่าของคนจริงสินะ เซียงเซียง ฉันยอมเธอจริงๆ พี่คะ ถึงพี่จะทำเป็นไม่รู้จักหนู หรือด่าหนู หนูรับได้ แต่กำไลนี่ พี่อาเจ๋อเป็นคนพาหนูมาเลือก ขอร้องแล้วนะคะ ยกให้หนูเถอะ น้องสาว ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นลูกนอกสมรส พี่ก็อดทนมาตลอดไม่พูดอะไร เรื่องในตอนนั้นที่น้องมาก่อกวนที่บ้าน พี่ก็ปล่อยไป แต่น้องก็ยังไม่ปรับปรุงนิสัยตัวเอง มาแย่งคู่หมั้นของพี่ไปอีก เอ๊ะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อ จะดูในมือถือก็ได้นะคะ นี่เป็นข่าวโด่งดังเมื่อไม่นานมานี้เอง ตอนนี้ฉันต้องการแค่ชีวิตที่เงียบสงบ และ น้องก็ไม่ยอมให้ฉัน <laughs> แฟนเก่าของฉันก็โดนนางจิ้งจอกแบบคนนี้แหละฆ่าไปเหมือนกัน หน้าไม่อายจริงๆ เอ๊ะ ฉัน ฉันทนฟังต่อไปไม่ไหวแล้ว ผู้หญิงแบบหล่อน นี่มันเกินไปจริงๆ ถ้าไม่มีข่าวนี้ออกมา พวกเราก็คงหลงเชื่อคนอย่างเธอไปแล้ว เออ ฉัน ซินเทียน อย่าไปสนเลย ก็แค่พวกประสาทวินเซียงเซียงโวยวายจะแต่งกับฉันเอง ฟึบ วินเซียงเซียง พวกแกนี่ เก่งดีนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ คุณผู้หญิงคะ คุณอย่าเสียใจไปเลย เสียใจเพราะชายโฉดกับหญิงชั่วคนนี้มันไม่คุ้มนะคะ ดิฉันจะเอากำไรมาให้คุณลองนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ ขายหน้าพวกคุณแล้วล่ะ วิ่ง ว้าว สวยมากค่ะ กำไรนี้เหมาะกับคุณนะคะ เหรอคะ ขอบคุณค่ะ หวินซินเทียน ฉันนึกว่าเธอจะกล้า ที่ไหนได้ เรื่องแค่นี้ก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟ ชาติก่อนที่เธอแย่งของฉันไป ถึงจะไม่ใช่กำไรก็เถอะ แต่ฉันก็จะค่อยๆเล่นกับเธอเอง ตอนที่ห้าสิบแปด วันต่อมาแปดโมงเช้า คุณชูต้องรบกวนคุณมารับฉันตลอดเลย ทั้งที่ความจริงแล้ว ฉันจะเรียกรถมาเองก็ได้ ต้องขอบคุณคุณจริงๆนะคะ เรื่องพวกนี้เป็นความต้องการของคุณชายนะครับ ไม่ต้องกังวลไป เฮ้ย เมื่อคืนเสียงจริงๆ ดูเหมือนที่ฉันแกล้งร้องไห้ จะทำให้ซื่อชิงตกใจไม่น้อย แมว เอ๊ะ เสียงแมวนี่ ฮะ มีแมวอยู่ตรงนั้นจริงด้วย เอ๊ะ ดูแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นลูกแมว บนตัวก็เต็มไปด้วยโคลนกับบาดแผล ถ้าไม่มีคนช่วยแล้วก็ มันอาจจะหนาวตายอยู่ข้างทางก็ได้ ห้าสิบนาทีต่อมา แมว เฮ้ย ฟูซื่อหาน ฉันมาติวแล้วล่ะ ฮะ นี่ฉันโง่หรอ ฉันเอาแมวมาใกล้เขา เธอเป็นคนเก็บแมวตัวนั้นมางั้นหรอ อืม ตอนนั้นมันมีเวลาคิดไม่มาก แต่เห็นเจ้าตัวนี้ใกล้จะหมดแรง เลยรีบอุ้มมาน่ะ ฟู่ซื่อหานจะชอบแมวน้อยไหมนะ เขายังไม่ทันอนุญาตเลย ฉันก็เอาเข้ามาแล้ว เขาจะโกรธไหมนะ ฟึบ แต่ว่าแม่ฉันกลัวแมว ดังนั้นที่บ้านเลยไม่ให้เลี้ยง งั้นพอฉันติวเสร็จก็จะเอามันไป จากนั้นค่อยหาทาง ฉันเลี้ยงเอง เอ๊ะ คุณพูดจริงๆเหรอคะ คุณจะเลี้ยงแมวตัวนี้จริงๆใช่ไหมคะ อืม เจ้าตัวน้อยนี่ ข่วนฉันตลอดทางเลย แล้วทีฟู่ซื่อหานกลับว่าง่าย แมวน้อยตัวนี้ดูชอบอยู่กับฟู่ซื่อหาน พอมาอยู่กับเขาก็จะเป็นเด็กดีเชียว บางทีฟู่ซื่อหานอาจจะเป็นทาสแมวก็ได้ บนตัวของแมวตัวนี้มีแค่บาดแผลถลอก ร่างกายน่าจะไม่ได้เป็นอะไรมาก ที่ต้องทำตอนนี้ก็คือให้อาหารและน้ำ แมว คุณรู้เยอะจัง ฟู่ซื่อหาน คุณชอบแมวเหรอคะ รักเขาก็ต้องรักของของเขาสิ เอ๊ะ คำนี้หมายความว่ายังไงกัน เดี๋ยวฉันจะไปซื้ออาหารแมวกับของใช้สำหรับแมวก่อนนะคะ จริงสิ ฉันเพิ่งนึกออกว่าถ้าให้แมวอยู่นี่ เวลาจะมาเยี่ยมแมวก็เหมือนมาหาเขาเลย แต่ทำไมฉันถึงไม่ได้รู้สึกรังเกียจเลยล่ะ ยังแอบคาดหวังว่าจะได้เห็นด้านที่แตกต่างของฟู่ซื่อหาน สองชั่วโมงต่อมา เฮ้ย ในที่สุดก็อาบน้ำให้เจ้าตัวนี้เสร็จสักที เป่าขนก็ปาไปเกือบชั่วโมง เหนื่อยจัง ฟู่ซื่อหานคุณดูสิ พอเจ้าตัวนี้อาบน้ำเสร็จก็น่ารักขึ้นเยอะเลย อืม น่ารักมาก จริงสิ แมวน้อยตัวนี้ยังไม่มีชื่อเลย ตอนที่ห้าสิบเก้า เราเรียกเจ้าตัวน้อยนี้ว่า หนวลหนวลดีไหม เพราะฉันเจอมันตอนอากาศหนาว ชื่อนี้ก็ตั้งไว้เพื่อไม่ให้มันไม่มีวันอดอยาก และไม่หนาวอีกต่อไป เหมาะกับเจ้าตัวน้อยมากเลย อืม ไม่เลว ดูเหมือนว่าเจ้าตัวน้อยนี้จะชอบมากนะ คุณชาย คุณหนูหวินครับ จะเที่ยงแล้ว พวกคุณจะไปทานอาหารที่ร้านไหมครับ อะไรนะ สายขนาดนี้แล้วหรอ คาบติวที่สำคัญสำหรับฉันหายไปหมดแล้ว วันจันทร์ โรงเรียน พักตอนบ่าย <laughs> เมื่อวานเล่นกับแมวที่บ้านของฟู่ซื่อหานถึงห้าโมงเย็น สุดท้ายแล้วก็ได้แต่นั่งปั่นกันบ้านทั้งคืน เจ้าหวันหวันก็ยังเอางานของฉันไปลอกอีก ตอนนี้ก็คงต้องรอให้คนน้อยๆ แล้วค่อยเอาไปวางบนโต๊ะครู เพี้ย ไอ้โง่ แกดูสารรูปของแกตอนนี้สิ ทำเอาฉันไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว ฮะ ขายหน้า ไม่ต้องมาบ่นเรื่องไร้สาระให้ผมฟังหรอก เชิญคุณไปนั่งตำแหน่งผอ.โรงเรียนเถอะ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผมให้มาก แกเป็นลูกชายของฉัน ฉันไม่สนหรอกว่าใครจะยุ่งกับแก ถ้าแกยังเป็นแบบนี้ ในอนาคตจะรับช่วงต่อบริษัทยังไง แกก็เก็บเรื่องของวันนี้ไปคิดให้ดีๆ ฉันไปละ เอ๊ะ ปกติแล้วชูเป่ยเย่เป็นคนที่ไม่มีหัวจิตหัวใจ แต่ที่แท้เขาก็มีช่วงเวลาแบบนี้ด้วย ฮะ เฮ้ยสวยแล้ว สดตากับเขาแล้วเนี่ย ฮึ ไปงี้เลยเหรอ สีหน้าจะกินคนขนาดนั้น หรือว่าเขาจะเสียใจจริงๆ วันเสาร์งานกีฬา สู้ๆนะเพื่อน การแข่งขันวิ่งผลัดจบไปแล้วเชิญนักกีฬาไปเตรียมตัวเพื่อแข่งขันรายการต่อไป ในที่สุดก็วิ่งเสร็จแล้ว วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรกับวิ่งผลัดอีก เดี๋ยวจะมีการกระโดดไกลอีก ถึงเธอจะซ้อมทุกๆวันก็เป็นแบบนักกีฬามืออาชีพไม่ได้หรอกนะ อีพวกแฟนคลับของชูเป่ยเย่นี่มันเกินไปจริงๆ ไม่เป็นไร ถือซะว่าได้ออกกำลังกาย ฉันโดนพวกเขาแกล้งมาเยอะแล้ว คราวหน้าฉันก็จะระวังมากกว่านี้ ตอนอยู่โรงเรียนเราก็อยู่แบบเงียบๆไป ไปกินข้าวกันเถอะ ตอนบ่ายยังต้องวอร์มร่างกายสำหรับกระโดดไกลอีก น้อย ยายคนนี้นี่มันอึดจริงๆ อย่ามาโทษฉันละกันว่าใจจืดใจดำ ตอนบ่าย ขอเชิญนักกีฬากระโดดไกลมารวมตัวกันตรงนี้ เซียงเซียง ทำไมฉันถึงมีลางสังหรณ์ไม่ดีเลยอะ ไม่ต้องห่วง คะแนนของฉันไม่ได้แย่ขนาดนั้นสักหน่อย เอาละคนต่อไปหวินเซียงเซียง เริ่มได้ ฟึบ เอ๊ะ ตุบ อ้อย เซียงเซียง เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เลือดออกเยอะเกินไปแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนอินเซียงเซียง ใจเหยียบโดนลูกแก้วเลยแฮะ น่ากลัวใครทำเนี่ย ตอนที่หกสิบ วันวันฉันไม่เป็นอะไรแล้วไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องมาพูดเลย รีบไปห้องพยาบาลด่วน ไม่ต้องแข่งกีฬาแล้ว ห้องพยาบาล หนูไม่ต้องคิดอะไรมากนะ อย่างมากก็แค่เป็นแค่แผลถลอก อย่าลืมเปลี่ยนผ้าปิดแผลด้วยนะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ หลังจากคุณครูออกจากห้องพยาบาลไป เซียงเซียง ก่อนแข่งฉันก็ดูที่พื้นแล้วนะ มันไม่มีไอ้ลูกแก้วนั่นแน่ๆ นั่นมันหมายความว่ามีคนต้องการทำร้ายเธอนะสิ เฮ้ย อาจจะเป็นพวกแฟนคลับของหลินเจ๋อ ไม่ก็เป็นของชูเป่ยเย่ ครั้งนี้ฉันประมาทเกินไป นึกไม่ถึงเลยว่าพวกแฟนคลับพวกนี้จะจิตป่วยถึงขั้นนี้น่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าถ้าอยู่เงียบๆแล้วจะไม่โดนพวกเขาหมายหัว แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็คิดดีเกินไป ตุบ อ้อย เอ๊ะ ชูเป่ยเย่นี่ <laughs> ไปขอโทษ วิน วินเซียงเซียง ขอโทษนะ ฉันคิดผิดมาตลอด นึกว่าเธอคือ แฟนของนายน้อยชู ตอนนั้นมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ ฉันเลย เป็นแฟนฉันแล้วยังไง ถ้าเธอยังมีหน้ามาหาเรื่องอีก ก็จะไม่มีโอกาส ให้เธอได้ขอโทษอีกแล้ว ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ ได้ค่ะ เออ เธอเป็นอะไรไหม ก็ไม่ใช่เป็นเพราะแฟนคลับของนายหรอ ถ้าเป็นคนธรรมดา คงโดนยายพวกนี้ฆ่าแล้วล่ะ แล้วก็นะ ถ้าแข่งกีฬาที่เซียงเซียง พวกมันก็ได้ใจ ทำเอาเซียงเซียงขาดใจอยู่แล้ว เฮ้ย พอแล้วล่ะวันวัน เก็บอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตกลับมาได้ ก็บุญโขแล้ว ครั้งหน้า เราก็แค่เดินห่างๆนายน้อยฉู่แค่นั้นก็พอแล้ว ปึก วุ่นวายจริง แล้วยังจะโทษฉันอีก ยายผู้หญิงสมควรตาย ถ้าไม่มีฉันป่านนี้ เธอคงหาคนที่ทำร้ายเธอไม่เจอแน่ ชิ เรื่องพวกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเพราะนายนั่นแหละ เอ๊ะ ไว้แล้ว ข้อความจากผู้ซื่อหานนี่ วันวันชูเปเย่ เพื่อนฉันมีเรื่องนิดหน่อยนะ ฉันไปก่อนนะ ขอบคุณพวกเธอที่ช่วยฉันนะ ไว้ว่างๆ ฉันจะเลี้ยงข้าวให้พวกเธอเอง น้อย ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ <laughs> ฮะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน คงไม่ใช่แฟนหรอกนะ สิบนาทีต่อมา ฮะ ทำไมเธอถึงมีแผลเต็มตัวเลยล่ะ แผลบนตัวเธอ มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ แผลที่มาจากการแข่งขันน่ะ แค่ถลอกเองไม่เป็นไรมากหรอก ฟึบ เอ๊ะ ชิวเหอ ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ครับคุณชาย เออ ไม่ต้องก็ได้มั้งคะ แผลแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่าเอะอะแล้วมาจับมือฉันเล่นสิ หัวใจฉันเต้นแรงจนทะลุออกมาแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแอดมินจีนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ